ดังดีบ่
ดังพิลึก
ดึงหู ดึงหูอีกข้างหนึ่ง คออีกข้างหนึ่ง ผ่อนคลาย
โอ้ย
เป็นจั่งใดแม่
โอ้ ลั่นเบิด
เจ็บบ่
เฮ้อ
มีแฮงบ่ กระดูกเนาะ มีกอกเลือดกอกโลหิต ใช้แก้วเคาะเอาเลือดเสียออก
ค่ะ
นวดกดจุดแก้อาการก็เบาเยอะแล้ว โอเค ลั่นบ่ อีกข้างหนึ่งแม่ แล้วยืด เป็นไง
โอ้ย
ลั่นไหม
ลั่น
ลั่นถึงหลังไหม
ค่ะ
มีแฮงบ่
มีค่ะ
เจ็บบ่
บ่เจ็บ
ไม่เจ็บเนาะ กลัวบ่
บ่กลัวเลยค่ะ
ไม่กลัวเนาะ ค่อยๆ ลุกขึ้น คลาย นอนลง ยืด ผ่อนคลาย ยืด โอเค เต็ม 100% ดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เอา 99
99 ปานนั้นพุ้นบ่
ค่ะ
ไม่ตั๋วเด้นี่
บ่ตั๋ว เพราะว่าย่างมานี่มันสิได้โจมคุณหมอ
เออ
ตอนเดินเดินยังไงคะแม่ ลองเดิน
ตอนเดินมามันจะแบบนี้น่ะ นี่ ทรงนี้แหละ
มันปวดขาปวดก้น
เดินดี
ก็ได้แล้วนี่ ดีแล้ว
ปกติเนาะ
ค่ะ
แต่ต้องไปยืดเหยียดบ่อยๆ ด้วย
ดี ดีแล้วค่ะ หากยังมาอีกได้
จ้า ก็มาอีก มาซ้ำได้
สุดยอดค่ะ เต่างอยจ้า
โอเค ให้ส่วงให้เซาคุณแม่
จ้า
คุณพ่อมานอนไง
จะให้ยาสมุน